ส่ามเข่าครับ กล้าน้อยกล้าโยน กล้า กล้ากะเพาะใส่ถาดหลุมไว้บ้านพุ้นแหล้วครับ ไปดึงออกมาเมื่อเช้านี่ จักสิพอบ่พอดอกครับ
ก็ค่อยดึงเอา
ได้ส่ำใดก็เอาเนาะ ข้าวมันเกิดบ่ดีปานใดครับ หว่านสมฝนพอดี มันก็เลยบ่เกิดดี ผมก็เลยเตรียมกล้าไว้สามครับ กล้าเพาะใส่ถาดหลุมไว้ครับ เราจะเอามาโยนก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอามาปักดำก็ได้ ในวิธีแล้วแต่สถานการณ์นะครับ ถ้าแบบโยนเราก็ต้องไปเฮ็ดเทือกใหม่ เฮ็ดขี้คาดใหม่นะ อันนี้ผมใช้วิธีปักดำเอานะครับ ขี้คาดนี่ก็ใช้ไม้นะครับ ก้มดำปวดเอวหลายนะครับ ใช้ซ้านี่ก็ซ่างมันครับ เฮ็ดไปครับ ชีวิตชาวนาเฮ็ดส่ำนี่แหละครับน้อง สู้ไปครับ ยากแน่ นานแล้วแน่ บ่ซาเอาครับ พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดมา เฮ็ดจั่งใดได้นะครับ คันสิปล่อยไว้ว่างหลายก็ พี่น้องกายไปกายมาเพิ่นก็ท้วงนะครับ อยากอายคนครับ เจ้าของก็ย้านบ่กุ้มอยู่กุ้มกินนำนั่นแหละครับ เลยต้องมาซ่อมแหน่ครับ มันห่าง มันเป็นว่างเป็นหม่องหลายก็นะครับ ก็สิบ่ได้เต็มที่นะครับ ก็เฮ็ดให้มันได้เต็มไฮ่เต็มนานะครับ กุ้มอยู่กุ้มกินครับพี่น้อง เอา สู้ไปครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับที่ติดตามรับชมเด้อครับ ขอบคุณครับผม